ใครเคยทำอะไรไว้ สิ่งเหล่านั้น จะไล่ตามเป็นเหมือนเงา ความเลวทรามที่รุงเร้า อาจจะเผาความดีได้ไปหมดเลย กว่าจะรู้ ต้องร้อนรน เหลือที่จะทน หาคำใดเอ่ย ทุกคน ต้องชดใช้กรรม ที่ก่อเอาไว้ จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวัน แห่งแค้นไม่มีลางเลือนหาย ให้มันเป็นรอยรักรอยบาปฝังใจ ตามเธอติดไปทุกชาติฉัน ขอสาบาน กว่าจะรู้ ต้องร้อนรน เหลือที่จะทน หาคำใดเอ่ย ทุกคน ต้องชดใช้กรรม ที่ก่อเอาไว้ จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวัน แห่งแค้นไม่มีลางเลือนหาย ให้มันเป็นรอยรักรอยบาปฝังใจ ตามเธอติดไปทุกชาติฉัน ขอสาบาน อะไร ที่หวังต้องเวียนพังสูญ ไม่มี บุญคุณให้ฉันต้องจำไว้ ให้มันเป็นรอยรักรอยบาปฝังใจ ตามเธอติดไปทุกชาติ ฉัน ไม่ให้อภัย
คุณหลวงจะไปไหนนะเจ้าคะ คุณหลวงต้องอยู่กับทองเกลียว จะไปไหนก็เรื่องของข้าสิ อย่าไปนะ ฉันไม่ให้ไป ข้าไม่ให้ไปเด็ดขาด ไม่อยากไปก็ต้องไป ไปแล้ว เดี๋ยวค่ะคุณหลวง เดี๋ยว จะไปไหน คุณหลวง รอทองเกลียวด้วยเจ้าค่ะ คุณหลวง ไม่ให้ไปหรอกทองเกลียว โอ้ยยายทอง ข้าไม่ให้ไป โอ้ยยายทองปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะพวกเองช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย นี่ยายทอง ปล่อยข้านะ โอ้ยฉันจะไปหาคุณหลวง ไม่ให้ไป ช่วยด้วย พวกเองช่วยด้วย โอ้ยข้าเจ็บนะ คุณระยะ คุณระยะครับ คุณระยะ พี่เองนะครับ พี่เอง คุณระยะ พี่เองครับ ไม่ค่ะ คุณพี่ไม่รักน้องอะ แต่พี่รักคุณระยะ น้องไม่เชื่อเจ้าค่ะ แต่น้องไม่เชื่อ พี่เอง เออ คุณพี่จะรักน้องเหรอเจ้าคะ ใช่ แต่พี่รักคุณระยะ เออ เออ เหรอเจ้าคะ ครับ ค่ะค่ะ รักก็รัก เฮ้ย ช่วงนี้ข้านอนไม่หลับเหรอเนี่ย โอ้ย ไปเดินเล่นดีกว่า เฮ้ย วันนี้คุณพี่กำลังจะเดินไปไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันตามไปเอง เดี๋ยวข้าตามไป เฮ้ย เข้าไปข้างในดีกว่าฝนจะตกแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาในนี้ดีกว่า เฮ้ย แบบนี้ข้างในก็ฝนไม่ตกแหละ มีแต่ข้างในเหรอนะ เฮ้ย โหย ช่วงนี้นอนไม่หลับจังเลยอ่ะ แบบนี้ ข้าขอไปเดินเล่นก่อนโอ้ยฝนตกหนักจริง เฮ้ย ไปดีกว่า เอ๊ะ คุณหลวงนี่ มาทำอะไรตอนดึกๆวะ โอ้ย คุณพี่จะเดินเล่นทำไมตอนดึกๆวะ โอ้ย ฝนก็ตก ทำไมคุณพี่ถึงมาเดินเล่นดึกดึกป่านนี้วะนี่ เอ่อคุณพี่มาหานางอิ่มเหรอเจ้าคะ ไม่ใช่หรอก เออแล้วมาหาทำอะไรอ่ะ แล้วทำไมคุณพี่ต้องทำกับน้องแบบนี้ล่ะเจ้าคะ อ้าว พี่แค่มาหา เฉยๆว่ะ เอ่มไม่ได้นะเจ้าคะ เราไม่ให้คุณพี่ไปเดินเล่นน่ะ โอ้ย พอเถอะคุณระยะแต่พี่ พี่จะกลับเรือนแล้วไปก่อน เดี๋ยวค่ะคุณพี่อย่าไปนะ เดี๋ยวคุณพี่รอน้องด้วย แค่นี้ก่อนนะคะคุณระยะเดี๋ยวพี่จะกลับเรือนแล้ว เดี๋ยวค่ะคุณพี่คุณพี่เจ้าคะ รอน้องด้วยคุณพี่ เฮ้ยคุณระยะ นี่จวนเองนะคุณระยะ คุณระยะเจ้าคะ คุณระยะ คุณระยะมาทำอะไรตอนดึกๆป่านนี้นะคะฝนกำลังจะตกอยู่ แต่ข้าไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะจวน ข้าแค่มาเดินเล่นเฉยๆ อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ แต่คุณระยะไปนอนได้แล้วล่ะ จวนก็ไปนอนเหมือนกันนั่นแหละนะ ค่ะ
ตอนจบจะเป็น ยังไงเป็นตัวแล้วตัวร้ายก็เพราะเพราะฉันเลือกเส้นทาง เธอเลวเพราะรักเธอนั้นแลกด้วยทุกอย่างบอกเลยฉัน ไม่หายใจก็จะยอม ตอนจบจะเป็น ยังไงเป็นตัวแล้วตัวร้ายก็พร้อมเพราะฉันเลือกเส้นทาง